<coughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโจโจ้คุงนะครับว่า วันนี้ก็จะมาเรื่องที่ทำไมถึงไม่ลงคลิปนั่นเองก็ คือเรื่องมีอยู่ว่า คือผมเนี่ย ไปเฮ้ยไม่ใช่ผมดิคือผมติดเรียนมากมากเลยครับแล้วก็ บางส่วน เดี๋ยว <coughs> อ้าวฝนตกเย็ดเป็ด เดี๋ยว ไม่ต้องไปสนใจมานะฟังเสียงผมอย่างเดียวก็คือผมติดเรียนมากๆเลยครับแต่ส่วนว่าทำไมถึงวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดแต่ทำไมถึงไม่ทำล่ะก็คือ ทุกคนก็ต้องรู้ดีครับว่า สมมติงานที่เราเก็บ จากวันนู้นวันนู้นวันนู้นแล้วเราทำไม่เสร็จเราก็ต้องเอากลับมาทำครับส่วน พอผมทำเสร็จแล้ว ก็ความรู้สึกอยากจะทำก็อยากนะครับแล้วก็อยากเล่นไหมอยากเล่นไหมก็อยากนะครับ ทุกคนก็คงเป็นแบบนี้กันนะครับ ก็ไม่ใช่ก็เกิดจากความขี้เกียจกันนั่นแหละแต่ก็ไม่ใช่ ว่าผมจะเลิกทำคลิปแล้วก็ปิดแนวนี้ทิ้งไปนะครับคือผมจะทำต่อไปนะครับแต่ แค่จะใช้เวลาลงคลิปให้มันน้อยลง นะครับใช้เวลเอ้ยไม่ใช่ดิ ทำคลิปให้มันลงเอ้ยไม่ใช่ทำคลิปลงคลิปน้อยลงแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณสำหรับ9คนนะครับ ส่วนกิจกรรม10ซับ จะแจ้งก่อนละกันคือ อะไรดี อยากสกินละกัน ไม่มีอะไรมากหรอกเค10ซับนะส่วน20ซับผมจะแจก50ทู1คนนะโอเค บายจุบจุบจุบุจุบุอาอาอาทุย ไปเอ้ย แค่นี้แหละครับบาย